เอาหนึ่งกิโลพอปะไม่ค่อยได้ถ่ายนักเรียน คนนี้เท่าไหร่ช้าๆดูกระจก กางแขนออกให้ครูกว้างๆยืนนิ่งๆกางแขนออกแขนอยู่ข้างลำตัว หนึ่งกิโลทำอะไรไม่ได้เธอเล่นสองกิโลมาละ ยากไหม เธอก้าวขามาข้างหน้าข้างหนึ่ง แล้วเธอก็ดึงกลับ ทำสลับซ้ายขวาดูกระจกไม่ดูเท้ายี่สิบครั้งเล่นให้ครูดูไป forward หลัง หนึ่งช้าๆเปรมเชิดอกขึ้นไปเอ๊บ สองดี สามขาเธอชิดกันไปหน่อยเห็นไหมเธอต้องยืนขากว้างมีช่องไฟตรงกลางดูกระจกนะเหยียบให้โดนเส้นนู้น สี่อ่ะไปเรื่อยๆเดี๋ยวครูบอกว่าถูกเปล่า ห้าเข่าเกือบถึงพื้นเลย หกยากไหม <coughs> เจ็ด ดึงกลับมาให้ได้จังหวะเดียวเอ๊บ แปด เก้าต้นขาด้านหน้าก้นต้นขาด้านหลัง ใช้ทุกมัด สิบเอ็ด สิบสองไปค่ะ สิบสาม สิบสี่เอาไปสองท่าเน้นๆสิบห้าดี สิบหกเมื่อยไหม สิบเจ็ดป่ะ สิบแปดน่าจะไหว สิบเก้า ยี่สิบ เอามือลง เป็นไงคะหนึ่งกิโล พักแป๊บหนึ่งทำมืออย่างนี้เหยียดกันไป เพิ่มความเหนื่อยนิดนึงด้วยการกระโดดนะครับกระโดด ขาชิดขากว้างขาชิดขากว้างอย่างนี้เห็นดูครูเห็นไหม ชิดก็ย่อกว้างก็ย่อ ชิดก็ย่อ หายใจได้เลยไหม หรือพักก่อน ไม่ได้ออกกำลังกายมากี่วันละ ได้วิ่งบ้างเปล่า ก็คือทิ้งเลย ไม่เล่นสักหน่อยเลยก็คือคุมอาหารดีไม่ออกก็ได้ ช้าๆดูกระจกอ่ะเริ่มย่อลงไป กระโดดขากว้างก็ย่อนับหนึ่ง เอาสิบครั้งสองทิ้งก้นไปหลังหน่อย สามไป สี่ไปหายใจครับ ห้าโอ้โห หก จะไปจะถอยไปไหนเอ๊บ เจ็ด แปด เก้า สิบเป็นไงเอาพักก่อนเอาอย่างนี้สามรอบ ค่อยๆไป กินไม่ หายใจก่อนหายใจก่อน กินไม่ดีนี่ประมาณไหนเฟรนช์ฟรายไหม กินอะไรกินกินไม่ดีนี่คือกินอะไร คอหมูย่างส้มตำก็อาหารอีสานทั่วไปทำไมไม่กินแบบหมูมะนาวง่ายๆต้มๆนึ่งๆคอหมูย่างเสือร้องไห้ไหม มันก็มีแต่มันนะ แต่ของครูกินพวกซีฟู้ด ไอ้พวกผัดๆอะไรเงี้ยแล้วก็ตะเวนหาทุเรียน แต่ส่วนมากจริงๆครูชอบกินแค่กุ้งเผากับน้ำจิ้มแค่เนี้ย ไม่ค่อยชอบอะไรแบบผงกะหรี่แบบพริกไทยดำอะไรเงี้ยผัดชาไม่ค่อยชอบ แต่มีผู้ปกครองไปด้วยไงก็เลย มันต้องไม่ซ้ำอ่ะร้านนี้กินไปแล้วนะหมูซอสมะขามมันก็ต้องไม่กินเนี่ยมันต้องปวดหัวมากเลยหาเมนูเนี่ย ต้มยำกุ้งเนี่ยกินทุกร้านเลยอ่ะ ต้มยำกุ้งต้มยำกุ้ง <laughs> กินจนไม่อร่อยเลย หายใจค่ะ พร้อมแล้วบอก เราก็คิดว่าตอนที่คุณไม่อยู่มันจะมาเล่นซะหน่อย ไม่มาอำลาวงการไปเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นวิ่งก็วิ่งเป็นเล่นก็เล่นเป็นหลายท่าอยู่ พร้อมแล้วบอกพร้อมแล้วบอก ไม่มีเบากว่านี้แล้วค่ะมีแค่หนึ่งกิโลแค่นั้น มึนหัวไหม จริงๆว่างๆ cardio บ้างก็ดีจะได้หัวใจแข็งแรง อ่ะลองดู กางแขนออกข้างลำตัวใช้ไหล่ตรงกลาง แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าแล้วก็ลงตรงๆดึงกลับไปนับหนึ่ง เอาลองดูสิ สองสู้เขาเป็น <coughs> สามเชิดอกขึ้น สี่ไปค่ะ ลงหายใจเข้าขึ้นออกห้าไปไหว หกครูว่าเธอทำได้มา เจ็ด แปด ถ้ามันเหนื่อยมากก็พักครึ่งเก้า อีกครั้งหนึ่งสิบไม่มีใครรู้เท่ากับเท่ากับตัวเธอเอง หายใจ เอามือลงได้หายใจ ไม่ต้องฝืนขนาดนั้น นะครับโปรแกรมเล่นตามได้แต่ไม่ต้องเต็มร้อยไม่ไหวก็พัก ครูสั่งอย่างเดียวครูไม่รู้หรอกว่าหนูเหนื่อยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเธอต้องบอก มึนหัวตาลายหน้ามืดลมออกหูบอกให้หมด อีกสิบครั้งไป ไป หนึ่ง สองปกติวัยรุ่นเขาจะแรงเยอะนะ สาม ไปค่ะ สี่ ห้า ลงหายใจเข้าขึ้นออกหก เจ็ดค่ะ แปด เก้า สิบโอเคเอามือลงหายใจ ตอนแรกกูจะเพิ่มแต่ไม่เพิ่มแล้วสิบครั้งพอ น่าจะไหวนะกี่ขวบแล้วนะยี่สิบหกเหรอ ก็ยังเด็กอยู่ดีอ่ะ ยี่สิบหกเองอ่ะ ไหวไหม หนึ่งค่ะไปต่ำๆค่ะ สอง เอาลองดูสิ สาม สี่มองไปข้างหน้า ห้าไป เปรมหายใจหายใจ หกยืนก่อนยืนก่อนหายใจไม่ต้องรีบเอามือลงหายใจหน้าเธอไม่ไหว เหลือสี่ครั้งไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืน สี่ครั้งสุดท้ายป่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่โอเคพอค่ะอือหือยังไม่ต้องเข้าเครื่อง